ก๋วยเตี๋ยวเรือรสไทยชามละ15 บาทปากเกร็ดนนทบุรีนะจ๊ะมื้อนี้จะหมดกี่บาทจะอร่อยไหมป้าดูกันลุยกันเลยจ้าวันนี้พี่มาบ้านที่ปากเกร็ดนะจ๊ะนนทบุรีจ้าแวะกินข้าวหน่อยอย่างแรกนะจ๊ะใส่พริกเลยจ้ายังไม่พอนะจ๊ะที่นี่ผักฟรีนะจ๊ะใส่เข้าไปจ้าโห ร้านนี้อร่อยมากนะจ๊ะกินประจำเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบน้ำใสนะจ๊ะน้ำไม่เข้มข้นแต่อร่อย เยี่ยม ขออีกคำไม่ให้เสียเวลา คำโตๆกันต่อเลยจ้าหนึ่งชามได้ประมาณ4คำใหญ่ๆนะจ๊ะ <laughs> แบบสิ นัวด้วย ขอต้มน้ำหน่อย มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะจ๊ะชามเล็ก15ส่วนชามใหญ่30 บาทจ้าบะหมี่บ้าง เกือบพวกต่อใครมาปากเกร็ดนะจ๊ะแวะมาดูจ้าอยู่ซอยข้างโลตัสนะจ๊ะลุยกันต่อจ้า ไม่รู้เปิดทุกวันไหมแต่แนะนำให้มาไวๆจ้าประมาณ4 โมงเขาก็หมดแล้วจ้ะ <laughs> ลุยกันต่อจ้า แบบ45 บาทส่วนน้ำแข็ง2 บาทจ้าเถื่อ เอาให้หมดจ้าอย่าให้เหลือแม้แต่หยดสุดท้ายลุยจ้า อิ่มละปะคิดเงินกันก๋วยเตี๋ยว3 45 บาทน้ำแข็ง2 บาทเป๊ปซี่15 บาทเรียบร้อยมื้อนี้นะ62 บาทนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือรสไทยปากเกร็ดนนทบุรีเยี่ยม